White Channel เสนอ ท้าให้รู้ช่วยครูด้วย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยภารกิจที่จะต้องพิชิตด้วยทักษะและความรู้กับรายการท้าให้รู้ช่วยครูด้วย รายการนี้ก็เป็นรายการที่จะให้ความรู้กับน้องๆนะครับทางน้องๆที่มาร่วมรายการและก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยน้องๆที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมที่จะร่วมตอบคำถามไปกับเรานะครับและวันนี้น้องๆเนี่ยก็มาจากโรงเรียนธรรมอิสลามเชิญเลยครับ ได้ข่าวว่าปีที่แล้วก็มา
ใช่ครับ
ทักทายกับผู้ชมได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมชื่อเด็กชายนาดีแสงสว่างครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อเด็กชายสุฟิยานยามาครับ
อ่าปออะไรครับ
ปหกครับ
ป หกทับสาม
ปหกนะฮะ
ไม่ได้ถามไม่ถาม
ตื่นเต้นเอาตื่นเต้นว่าจะทับไม่ทับใช่ไหมธรรมอิสลามนี่อยู่อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอท่าอิฐครับ
ปากเกร็ดปากเกร็ด
มาจากที่เดียวกันไหมเนี่ย คิดว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมการมาจะทำภารกิจอะไร
ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
ตอบคำถามอย่างเดียวเอาแล้วเอาแล้วเราไม่ได้มาแค่ตอบคำถามอย่างเดียวเพราะเรามีภารกิจที่จะต้องช่วยตัวประกันด้วยเพราะเรามีคุณครูมาเป็นตัวประกันเราจะช่วยคุณครูหรือว่า ให้คุณครูโดนลงโทษดี
โดนนิดนึงแล้วเลย
อ่าโดนนิดนึงแสดงว่ามีในใจเหมือนกันนะเนี่ย
จำไม่ได้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ดีมากๆอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อยู่ว่าง งั้นไปช่วงแรกกันเลยครับช่วงท้าให้รู้
ท้าให้รู้คำถามเกมปริศนาตอบไวให้นักเรียนบอกคำศัพท์จากความหมายหรือประโยคที่เกี่ยวข้องตามพยัญชนะต้นที่ได้โดยจะต้องตอบภายในเวลา ห้า วินาทีหลังจากที่พิธีกรอ่านซึ่งนักเรียนจะต้องตอบถูกให้ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำถามทั้งหมดเพื่อที่จะผ่านและไปทำภารกิจต่อไป
เข้าสู่ช่วงท้าให้รู้กับเกมปริศนาตอบไวนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการแรนดอมป้ายด้านหลังนะครับโดยมีการเลือกป้ายเพื่อให้เป็นตัวอักษรพยัญชนะต้นพอได้พยัญชนะต้นมาน้องๆก็จะรู้แล้วว่าเราจะเล่นเกมโดยการที่มีตัวอักษรอะไรที่เป็นตัวหลักโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวอักษรพยัญชนะต้นที่เราจะได้คือตัวอะไรไปเลือกตัวอักษรกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าจะได้ตัวไหนนะครับ และตัวอักษรที่ได้คือตัว มีม
ได้อยู่ได้อยู่
พอจะมีข้อมูลไหมพอจะมีข้อคำในหัวบ้างไหม
พอจะมีนิดหน่อยครับ
อะไร
ต้องตอบให้ได้กี่ข้อ
เกินครึ่ง
เกินครึ่งและในโจทย์ครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดสิบสองข้อนั่นหมายความว่าต้องตอบให้ได้เกิน
หกข้อ
หกข้อไวมากแล้วเนี่ยนี่มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วนะครับ
ไม่มีอะไรเกิน
แล้วพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบครับ
ห้าสิบแล้วครับมาจากบ้านอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเกมเกมหลังต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
กำลังวิ่งมาตอนนี้กำลังวิ่งอ่ะ
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังมานะโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับเวลาละหมาดในช่วงตะวันตกดินแล้วแต่ยังเห็นแสงขอบฟ้าครับ
มักกะลิครับ
มักริบ
ถูกต้องครับคำใช้เรียกร่างกายของคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
มายัด
มายัด
มายัดหรือมายิดนะครับถูกต้องครับ สถานที่จัดเตรียมไว้ละหมาดแต่ไม่ใช่มัสยิดครับ
มุสลา
มุสลาถูกต้องครับสิ่งที่สมควรทิ้งแต่ถ้าหากการกระทำไม่ถึงขั้นมีความผิดแต่น่ารังเกียจถ้าทำสิ่งนั้นครับ
มักรูครับ
มักกะโรถูกต้องครับผู้ศรัทธาชายครับ
มุมินครับ
มูมินถูกต้องครับสถานที่ตั้งกาบาครับ
อะไรนะ
มักกะ
มักกะถูกต้องครับ สำนักคิดทางนิติศาสตร์อิสลามซึ่งมีระเบียบวิธีวินิจฉัยข้อบัญญัติแห่งกฎหมายอิสลามจากแหล่งที่มาต่างๆครับ ห้า
เรียกว่าอะไรนะ มัสฮับ
มัสยิดถูกต้องครับเกือบไม่ทันนะครับ สถานที่ใช้ละหมาดห้าเวลาและละหมาดวันศุกร์ครับ
มัสยิด
มัสยิด
มัสยิดถูกต้องครับสิ่งที่ Allah มอบให้เป็นพิเศษเพื่อพิสูจน์การเป็นนบีและรอซูลครับ
มุอญิซาต
มุญิซะห์ถูกต้องครับ สิ่งที่เรียกความชั่วร้ายและความเลวทรามครับ
มัสยะ
เออ
มัสยิดถูกต้องครับบุคคลที่ไม่สามารถแต่งงานกันได้ครับ
มะฮรอม
อืมจะตอบ
มารอมถูกต้องครับเดือนแรกตามปฏิทินอิสลามครับ
มุฮัรรอม
มุฮัรรอม
มูฮัรรอมถูกต้องครับสิบสองข้อถูกต้องสิบสองข้อเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากๆเลยนะครับยังมีความแบบว่างงๆเก่งๆอยู่ใช่ไหมความพร้อมของเราตอนนี้ไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เป็นห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอบคุณมากๆขึ้นมาตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องแบบเออ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วนะ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะให้คุณครูเข้ามา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สอง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พอบอกว่าคุณครูจะมาเป็นตัวประกันปุ๊บบอกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปเลยนะครับกับช่วงช่วยครูด้วย
ช่วงที่สองภารกิจช่วยครูด้วย
เข้าสู่ภารกิจช่วยครูด้วยนะครับกับภารกิจช่วยตัวประกันนะครับนั่นก็คือคุณครูนั่นเองนะครับมาถึงช่วงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขออนุญาตที่จะเชิญคุณครูของโรงเรียนธรรมิสลามนะครับมาเป็นตัวประกันให้กับเราครับอยากจะให้คุณครูเนี่ยช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่ออบูซุฟยานซาเหมานะครับมาจากโรงเรียนธรรมิสลามท่าอิฐนะครับสอนวิชาอัลกุรอานแล้วก็ภาษาอาหรับภาษามาลายูนะครับ
มีหน้าที่พิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็นอกจากสอนแล้วก็มี ส่งเด็กไปต่างประเทศนะครับ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ครับแบบไป
ไปเรียนต่อเรียนต่อต่างประเทศ
เรียนต่อต่างประเทศเลยนะครับเซตนี้นี่คือ
ซุฟยานก็คนเดิมเป็นผู้คัดเลือกคนเดิมซุฟยานนะครับ
อ๋อนะครับไปแล้วนะครับไปไหนฮะ
ไปอ่ากาตาร์
ไปกาตาร์มาชาอัลลอฮ์ครับโหแสดงว่าคัดหัวกะทิมาเลยครับผมงั้นเดี๋ยวขอเชิญครูที่จุดตัวประกันได้เลยครับ ตอนนี้คุณครูเนี่ยไปเป็นตัวประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้น เราเนี่ยก็จะต้องทำภารกิจให้ผ่านคราวที่แล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสองห้าสิบสอง
ห้าสิบสองจุดห้า
คือคือเก่งกับทศนิยมมากๆเลยถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วอย่างน้อยก็พร้อมเกินครึ่งแหละ คุณครูอุ่นใจแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้องน้องๆตอบว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครูอุ่นใจแล้วรอดแน่
เยอะกว่านั้นอีกเยอะกว่านั้น
ๆต้องเยอะกว่านั้นครูบอกขอเยอะกว่านั้นได้ไหมนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกภารกิจกันเลยครับ
อะไรนี่
ชุดบาสชุดบาส
เอ้ย
เอ
เฮ้ยบาสด้วย
ได้ด้วยได้ด้ว้ย
ยอยากเล่นบาส
โอ้โห
อยากเล่นบาสซะด้วยนะครับ
ไม่เข้าเลย
ดูสตูดิโอเราจะเล่นบาสกันยังไงเนี่ย
นี่ตรงนู้นตรงนู้นแขวนตรงนู้นโยนเลย
แขวนนู่น
ไม่สนใจไฟอะไรเลยใช่ไหม
โยนบอลบนหัว โดยเกมที่น้องๆได้ไปคือโยนบอลบนหัวให้นักเรียนโยนลูกบอลให้เข้าตะข่ายบนหัวของเพื่อน ลูกบอลมีจำนวนสิบลูกเมื่อเข้าหนึ่งลูกจะได้คำใบ้หนึ่งคำใบ้ซึ่งมีทั้งหมดสามคำใบ้เพื่อใช้ในการตอบคำถามระหว่างทำภารกิจนั้นคุณครูจะโดนแช่มือด้วยน้ำแข็งยิ่งนักเรียนทำภารกิจใช้เวลานานคุณครูก็จะโดนแช่นานไปด้วยครับ
เอากล้วยหายไปไหนอันนึงอ่ะ
เนาะ
หล่อซนจริงเลยเราเนี่ยกติกาง่ายมากครับเดี๋ยวเราจะให้โยนกล้วยโยนกล้วยโยนบอลนะครับจากจุดหนึ่งไปที่จุดหนึ่งนะครับโดยที่จุดเริ่มต้นเราจะเป็นฝั่งนี้อ่า อ่าแล้วจุดอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ น้องๆเนี่ยจะต้องโยนลูกบอลให้เข้าอย่างน้อยสามลูกถ้าอยากได้สามคำใบ้
โอ้โหสามลูก ไม่ได้แน่นอน
ความมั่นใจสูงมากเลยพอบอกสามลูกไม่ได้แน่นอน
ลูกเดียวก็ยากแล้ว ลูกเดียวก็ยากแล้ว
ลูกเดียวก็ยากแล้วเหรอไม่เรามีโอกาสสองครั้งเขาอาจจะแม่นก็ได้ อ่าเราก็ฝากไว้แล้วก็พอเราช่วงเรารับเนี่ยเราอาจจะรับแม่นก็ได้
เออ
ฉะนั้นทำให้ได้สามลูกเพื่อที่ได้สามคำใบ้นะครับแล้วมาตอบคำถามเพื่อให้คุณครูเนี่ยรอดจากการเป็นตัวประกันเกมนี้เราไม่มีการจับเวลาครับฉะนั้นสบายๆ แต่ยิ่งช้าครับคุณครูก็จะต้องเอามือแช่อยู่ในถังน้ำแข็ง นานขึ้นเรื่อย
โอ้
ๆนะครับโอกาสที่คุณครูจะเซ็นมือในการที่จะเซ็นให้เราไปกาตาร์เนี่ยก็จะไม่มีแรง <laughs> เอาโอเคเข้าใจกติกา
ใจครับ
ประจำที่เลยครับทั้งสองฝั่งครับ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูครับเอามือแช่ได้เลยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างฮะ
เย็นเย็นว่าชาแล้ว
ชาแล้วเพิ่งแช่และชาแล้วถ้าเกิดว่ารักครูให้ทำช้าหรือเร็ว
ช้าครับ
อ่า
ฮะ
เร็ว
อ่าพร้อมแล้วนะครับสามลูกจากสิบลูกเชื่อว่าน้องๆทำได้แน่นอน เริ่มได้เลยครับ
เอาหัวมา เดี๋ยว
เอ้ยลูกแรกลงแล้วง่ายๆสูงสูงเจอสูงสูงเจอสูงสูง
เอ้ยได้แล้ว ปุ๊บครับ เอ้ย
เอ้ยวนวนไปไปไปต่อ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 แล้วต่อเลยครับต่อเลยครับ เอ้ยเลยเลยเลยป้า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 ยลูกที่สามลูกที่สามอ้าวสองลูกแล้วสองลูกแล้วแล้วลูกที่สามลูกที่สาม โอ้โหแม่นละ
สามสาม
สามลูกครบแล้วครับ
จบเกมจบเกม
จบเกมแล้วแต่ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำสถิติกันก่อนคุณครูอย่าพึ่งนะฮะ
ได้ยัง
ได้แล้วคุณครูมือช้าแล้วคุณมือช้าแล้วอีกห้าลูกมา มาทั้งทีแล้วมาขยับเร็ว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 
ก้มก้มก้ม
โอ้โหอย่างแม่นครับ แม่นมากเลยฮะ
สอง
โอ้โห
สาม
สองลูก เอออีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ได้เพิ่มอีกสองร้อยนะครับ
เออนะครับอ่าคุณครูครับเอามือขึ้นได้เลยนะครับน้องๆทำภารกิจจบแล้วนะครับ นับจำนวน หนึ่งอ่ะเก็บไว้ครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับหกครับและ เจ็ดลูกนะครับได้ไปทั้งหมดสามคำใบ้ครับแต่อย่างที่บอกคือเรามีคำถามครับและเราก็มีคำใบ้ให้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้อ่านคำใบ้มันก็ง่ายเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงภารกิจค้นหาคำใบ้กันครับ พร้อมไหมครับ
ไม่พอครับ
ถามนิดนึงว่ามีสัตว์อะไรที่กลัวเป็นพิเศษไหม
งูอะกลัวสุดเลยครับ
กลัวงูสุดๆเลย
มันไม่ไม่ได้แบบกลัวมันแค่ขยะแขยงกับพวกแบบ
กลัวกลัวโดนกัด
เออแต่งูอะกลัวกัด
กลัวกัดใช่ไหม
กลัวอัน
แต่เราไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยจะมีสัตว์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าพร้อมไหมครับ
ไม่พอครับ
พร้อมแล้วไม่พร้อมไม่พร้อมต้องพร้อมแล้วครับตอนนี้ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ
ไปก่อนไม่รู้
ขยับขึ้นและในวันนี้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อุปสรรคของเราที่เตรียมไว้ นั่นก็คือ คุณครูครับขออนุญาตแช่มือทันบนครับ
โอ้โห
อัลโหล
โอ้โห
ก็อยากเป็นตัวประกันเลย
น้องบอกขอสลับเป็นตัวประกันแทนได้ไหม เริ่มเลยครับ
ไป
เร็วเร็วเร็วจับเวลาครับ
ไม่เอา เออไปไม่เอา
ไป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 ก่อนไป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 
ไปไปก็ได้โอ้โห
ไปเออไปก่อนอะไร มือมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
ลงเลยลงเร็ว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 
เออ อ่ะอะไรไม่กล้าไป
ไปไป
ไม่กล้าล้วง
มันไม่มาสูงขนาดนั้น
รู้
ไม่กล้า
หรอกไม่มา
มันไม่
ล้วงไป
สูงขนาดนั้นหรอก
กระโดดมันไม่กระโดด
เองไปก่อนไปก่อน
ไปดิ
เร็วเวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่เร็ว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 
ไปก่อนเออเวลาเดิน แต่เดี๋ยวเวลาเดี๋ยว
เอ้ย
สลับกันไหมครูสลับกันเปล่า
หนูขอเป็นตัวประกันได้ไหมครูมือชาแล้วเร็วเร็ว
กูไม่มีแรง
กูอยากเป็นตัวประกันอ่ะ
สามสิบวินาทีครับต้องเอาให้ได้แล้วสามคำใบ้สามคำใบ้มีโอกาสได้สามคำใบ้
ลูกบอลเต็มเลย
เอ้ย เอ้ยอะไรไม่รู้
เร็ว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 
อะไรอ่ะไม่มี
ฮึบเดียวฮึบเดียว
ไอ้ก่อน
ถ้าช้าเดี๋ยวจะไม่ได้คำ
อะไร
ขอล้วงไปแล้วขอล้วงไป
ใบ้เลยนะ
ล้วงอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรขยับ
แล้ว
แต่ละ
เอาได้มาแล้วหนึ่งคำใบ้ครับอีกเร็ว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 มีโอกาสอีกสองคำใบ้เร็วเร็วเร็ว
เอ้ย ไปไปไป ไปไปไปได้แล้วได้แล้วไปเลยเออ
ระวังกระโดดระวังกระโดดเลย
อะไรอ่ะ
ระวังกระโดดระวังกระโดด
กระโดดมากัด มันรู้สึกคันๆเนาะ
ทางขวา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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คืออะไร บอลเหรอ
เออหยิบลูกบอลให้หยิบลูกบอล
เออหยิบไปหยิบไป
หยิบตัวขึ้นมา
มันมัน เออหยิบตัวขึ้นมา
มันนิ่มๆเหรอ
หยิบตัวขึ้นมาโยนเลย
ไม่เอาบอลหาย บอลหาย
หยิบขึ้นมาดิ เออนั่นแหละ
เออ
เอ้ยได้แล้ว
ยากอะไรขนาดนั้นหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์เอามือขึ้นนะครับโอเค มือชามือแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีในน้ำแข็งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะจากโอกาสที่จะล้วงไม่ได้สามคำใบ้ หยิบขึ้นมาได้สองคำใบ้พอน้องๆเนี่ยกังวลว่าจะมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแน่
สิ่งที่เราเลี้ยงไว้นี้
ไม่มี
นั่นก็คือ
กบเบอร์เอา
ไม่มีบอกแล้ว
โล
น้องกลัวไฟขัดหม้อเลยเนี่ย เข้าสู่ช่วงช่วยครูด้วยนะครับอันนี้เป็นภารกิจหลักเลยนะครับทำภารกิจมาทั้งตลอดทั้งวันเนี่ยเพื่อที่จะมาภารกิจนี้เลยก็คือภารกิจที่ตอบคำถามให้ถูกถ้าตอบคำถามถูกได้ทุนการศึกษาด้วยแล้วก็ช่วยครูจากการที่เป็นตัวประกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆตอบผิดนะครับคุณครูจะโดนลงโทษโดยการที่ทานอาหารอาหรับนะครับนั่นก็คือวาซาบินั่นเองนะครับ
อาหรับเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อาหรับนะครับญี่ปุ่นอาจจะต้องทานวาซาบิถ้าน้องๆตอบผิดแล้วผมบอกเลยว่าน้องๆบอกว่ามีสองคำใบ้ไม่ต้องอ่านคำถามก็ตอบถูก
เออไม่ถูกแล้ว
ไม่มั่นใจแล้วใช่ปะถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวจะอ่านคำถามให้ พร้อมไหมและคำถามนี้เป็นคำถามที่จะให้น้องๆตอบเพื่อให้คุณครูรอดจากการโดนลงโทษ คำใบ้ที่ได้คำใบ้ว่าอะไรครับ
อ่าอันนี้การพำนักอยู่ที่หนึ่ง
แล้วก็มัก
ที่ที่หนึ่ง
มักปฏิบัติช่วงเดือนรอมฎอน
ลองไม่อ่านคำถามคิดว่าจะตอบว่าอะไร
แต่ว่า
เห็นเห็นอันนี้อันแรกคิดว่าอ่า
อูกุฟ
อูกุฟอะ
อูกูฟที่ทุ่งอาราฟาใช่ไหม
ใช่
อ่า
แต่เห็นรอมฎอนไม่ใช่นะ
เอาแล้วนะครับ
หรือว่าอุมรอ
คำถามคือ อิบาดะห์นี้ชื่อว่าอิบาดะห์อะไรครับ
เอาแล้วเดี๋ยวกัน
<laughs> ไม่รู้
ละหมาดตะเราะเวียเหรอ
มีตัวอักษรไปตัวอักษรไป
ไม่มีครับไม่มีตัวอักษรใบ้ครับไม่มีตัวอักษรใบ้ครับ
ละหมาดตะเราะเวียเหรอ ไปไปมัสยิดอะ
แล้วตอบผิดคือ
เอ๊ะหรือว่าอะไรวะ
ให้รอบเดียวเหรอครู
รอบเดียวครับรอบเดียวครับ
ซะกาต
อ่ะลองตอบดู
ฟิตรอซะกาตฟิตรอ
อย่าเพิ่งอย่า
ลองตอบดูครับ
การพำนักอยู่ที่หนึ่ง
ซะ ซะกาต ก็
พำนัก
ฮะ
เนี่ยแต่เสียดายจริงๆจะมีอีกคำใบ้หนึ่งถ้าบอกว่าคำใบ้นี้นะโอ้โห รู้เลยอ่ะ
โอ้กลัว
ช่วยช่วยมากเลยช่วยคำใบ้นี้ช่วยมากเลยถ้าเกิดว่าได้สามคำใบ้นี้
กลัว กลัวฝอยขัดหม้อ
เราตอบมือไม่ได้หรอก เราไม่โดนครูโดน
เราไม่โดนครูโดนน้องจริงใจมากเลยนะครับให้ช่วยไหม
ให้ช่วยครับ
เอาละ
ครูช่วยหน่อยครู
อ่ะคุณครูครับ
เอ้า ให้เขาช่วยเดี๋ยวเขารู้คำตอบ
พอจะมีในใจไหมครับ
ไม่เอา
อ่าลองดูถ้าเกิดว่าใบ้เพิ่มจะใบ้ว่าอะไรฮะ
ต้องไปอยู่ในสุเหร่า
โอ้โห นี่ตัวประกันต้องออกลงเองเลยนะครับ
อะไรอ่ะ
อยู่สุเหร่า
คุณครูคิดว่าต้องไปอยู่ในสุเหร่าผมไม่รู้นะว่าเป็นคำใบ้ถูกหรือผิดนะ
ละหมาดตะลอเวีย
ถือศีลอด
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับ
อาจจะเลือกที่บ้านก็ได้
ละหมาดตะลอเวีย
สามพยางค์อ่ะใบ้สุดๆแล้วใบ้สุดๆแล้ว
เออได้ ตารอเวีย
ตอนกลางคืนอ่ะ
มันคืออะไร
ผมจำชื่อไม่ได้
งั้นได้เพิ่มนะครับว่า สิบคืนสุดท้ายอันนี้ช่วยสุดๆแล้ว
ไม่รู้
ตอบว่าอะไร
ไม่ไม่ใช่เอียติกราฟเหรอ
สิกาใช่เหรออิติกาอิติกาคือยังไม่ตอบ
ตอบว่าเอียติกาฟ ยังไม่ชัวร์ว่าเอียติกาฟ
ยังไม่ตอบ
เอ๊ะเอียติกราฟคืออะไร
ไม่รู้ละไม่รู้ละต้องโดนละเดี๋ยว
ไม่รู้คำตอบไม่รู้
ไม่รู้คุณครูต้องโดนลงโทษแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทีนี้ต้องต้องโดนแล้วนะครับ
อาจจะถูก บวชครับบวช
และ คำตอบที่น้องตอบมานะครับอิบาดะห์นี้มักปฏิบัติในช่วงเดือนรอมฎอนและเป็นการพำนักอยู่ที่ที่หนึ่งตอบว่าเอียติกาฟเป็นคำตอบที่
teacher บวช ถูกป่ะ ถูกถูกถูก
ถูกถูกถูก
ถูก ถูก
ไม่รู้จะช่วยไงจริงๆอ่ะ
ผมไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้
ถูก
ถูกต้องนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วนี่บอกแล้วกูข้าง
ใช่เหรอ
อีกคำใบ้หนึ่งก็คือว่าเป็นซุนนะห์นะครับที่ส่งเสริมและเน้นหนักให้ปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง
หลังพยักหน้าอยู่
กราฟคืออะไรนะ
นะครับ เอียติกาฟนะครับความหมายทางวิชาการคือการพำนักอยู่ในมัสยิดด้วยการกระทำที่เฉพาะเจาะจงเอียติกาฟในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์คือซุนนะห์ที่ส่งเสริมให้เน้นหนักในการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากเป็นการเจริญรอยตามซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และเป็นการเชิญชวนเพื่อค้นหาค่ำคืนไลลาตุลกอดนั่นเองนะครับเอียติกาฟครับ
ไหม
จำแม่นยัง
บอกแล้ว
ไม่แม่นนะ
เนี่ยต้องให้แบก
ที่ต้องให้แบกโอ้ความมั่นใจเมื่อกี้ยังหาฝอยขัดหม้อกันไม่เจออยู่เลย นะครับ และภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็ทำไปได้เรียบร้อยนะครับทำให้น้องๆเนี่ยได้รับรางวัลไปอย่างเต็มที่เลยอย่างแรกทุนการศึกษา สองพัน บาทจากรายการท้าให้รู้ช่วยครูด้วยนะครับรับได้เลยครับนี่ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มาเองเลยนะครับบัตรรางวัลจากร้านเนื้อแท้มูลค่าห้าร้อยบาทสองใบ หนึ่งพัน บาทรับไปเลยครับ โอ้ไปทานที่ร้านเนื้อแท้ได้เลยนะครับบัตรรางวัลนี้นะครับและหนังสือขออนุญาตมอบให้กับทางโรงเรียนนะครับเป็นหนังสือความสุขของการทำอิบาดะห์และการเตรียมตัวสู่เดือนรอมฎอนนะครับรับเลยครับขอบคุณ
ครับ กินหลายรอบแล้ว
ครับญะซากัลลอฮ์ครับ
มากครับ ต้องขอยาซากุมุลลอฮ์คอยรอนขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้น้องๆเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมและเป็นความรู้ให้กับน้องๆผู้ชมทางบ้านนะครับและสำหรับ อี พี หน้านะครับจะเป็นน้องๆจากโรงเรียนอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะครับกับรายการท้าให้รู้ช่วยครูด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย เนื้อแท้ เนื้อแท้ของเนื้อแท้ๆอิต้าชุดมุสลิมชายสไตล์เรียบง่าย บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนรา